สอนตัดต่อวิดีโอ เดินเข้าไปสิงต้นไม้แบบนี้ทำยังไงไปดู ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราถ่ายวิดีโอนะคะ เป็น footage ที่ไม่มีตัวคนนะคะ ประมาณ 5-10 วินะคะ แล้วก็ถ่ายอีกช็อตหนึ่งก็คือเป็นมีตัวคนเดินเข้าไปที่ต้นไม้แล้วก็ชนแบบนี้นะคะ เราก็ไปที่แอป CapCut นะคะ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วก็เลือก footage ที่เราถ่ายไว้นะคะสองอันค่ะ เพิ่มนะคะ แล้วต่อมานะคะเราก็ footage ที่เราถ่ายก็จะมีแบบที่เป็นพื้นหลังที่ไม่มีตัวคนแล้วก็มีตัวคนนะคะ ให้เราเลือกคลิปที่มีตัวคนนะคะ แล้วก็กดไปที่ภาพซ้อนนะคะ ภาพซ้อน แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปตรงจุดที่เรากำลังจะเข้าไปสิงต้นไม้นะคะ แล้วก็กดไปที่คลิปหนึ่งทีค่ะ แล้วก็กดแบ่งฉากนะคะ แล้วเราก็ไปที่ mask นะคะ mask นะคะ แล้วก็กดตรงแนวนอนนะคะ แล้วเราก็ปรับแก้ค่ะ กดไปที่หมุน แล้วก็ไปที่ 90 องศานะคะ 90 องศาเนาะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ที่เป็นลูกศรขวามือตรงนี้เนาะ ให้มันเบลอๆนิดนึงเนาะ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดที่ปุ่มเพชรบวกนี้หนึ่งที แล้วก็เลื่อนหน้าจอไป ขยับไป แล้วก็บวกเพชรอีก 1 เม็ด แล้วก็เลื่อน ไปอีก 1 เม็ด ก็บวก ฟึด แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายมือ อาจจะนะ เลื่อนไปทางเส้นเหลืองๆนะคะ ฟึบ นี่ ตัวคนก็จะหายไปแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดทริคตัดต่อดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ